สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นาพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะมาทานข้าวกับพี่นาค่ะ มามาดูกับข้าวบ้านๆของพี่นาเนาะนี่ขั้นแรกเลยนะคะ ไข่ต้มนะคะ มีทั้งไข่ไก่ไข่เป็ด แล้วก็ไข่นกกระทาเนาะสารพัดไข่เลย มียังไงก็ทานอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าออกไปไหนก็ไม่สะดวกนะคะ เราเราอ่าเลี้ยงอะไรเราก็กินไข่เขาเนาะอันนี้เลยนำเสนอเลยนะ เป็นเมนูที่พี่นาโปรดปรานมากที่สุดเลยนะคะ อันนี้ก็คืออ่า ภาษานครสวรรค์เขาเรียกว่าปลาร้าหลนนะคะปลาร้าหลนใส่ อ่าปลาดุกย่างอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าหรือจะเรียกอีกอย่างก็คือ แจ่วปลาร้านะแจ่วปลาร้าหรือว่าปลาร้าแจ่วนั่นเองก็คือหลนปลาร้าใส่พริกแห้งใส่หอมใส่กระเทียมเผาอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ใส่ปลาดุกย่างลงไปนะ ถ้ามีปลาดุกย่างก็ใส่ปลาดุกย่างเนาะเนี่ยพี่นาก็ได้ปลาดุกปลาดุกย่างมาหนึ่งตัวปลาดุกย่างนี่พี่นาซื้อเขาเนาะเพราะว่าเลี้ยงเองแล้วเอาไปปล่อยหมดแล้วค่ะ <laughs> แล้วไปซื้อเขาซื้อเขาทานเนาะเออเพราะว่าทำเองไม่ได้นะ อ่ะอันนี้นะปลาร้าก็แจ่วปลาร้าเป็นหม้อแบบนี้เลยนะคะนี่ปลาร้าแจ่วนะคะปลาร้าแจ่วก็ข้นๆหน่อยนะนะแล้วก็บีบมะนาวลงไปจี๊ดๆอ่า นี่ก็นำเสนอนะคะนี่ก็คือ อ่า ผักในไร่ในสวนนะคะก็คือยอดสะเดานั่นเองนะ พี่นาก็ทานได้ไม่มากหรอกยอดสะเดาเพราะมันขมเนาะแต่ก็พยายามฝืนทานเนาะเพราะว่ามันมีประโยชน์นะ ยอดสะเดาก็อ่อนๆก็เอามาลวกนะลวกน้ำทิ้งหลายๆน้ำเข้านะก็ช่วยในเรื่องของแบบว่าระบายนะเป็นยาแล้วก็ความขมก็จะน้อยลงนะถ้าเราลวกทิ้งลวกทิ้ง อันนี้มะเขือพี่นานำเสนอนะมะเขือใครจะบอกโอ้โหพี่นาทำไมต้มมะเขือแบบนี้ พี่นาเป็นคนที่ชอบอ่าต้มมะเขือทั้งคั่วนะคะแล้วก็อย่าต้มนานนะขอร้องต้มแป๊บเดียวนะคะแบบเจอน้ำแล้วรีบเอาขึ้นเลยประมาณนั้นนะ มะเขือก็ไม่ค่อยจะสดเท่าไหร่นะคะจ้ะพี่นาชอบมะเขือแบบว่ากลางดิบกลางสุกอ่ะเออทานก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนาะนี่ดูปลาร้า ชอบมากเลยได้กินแล้วหิวมากเลยเดี๋ยวพี่นาจะกินแล้วเนี่ย นี่เห็นไหมคะ นี่โอ้ยนี่อันนี้อันนี้คือเนื้อปลาดุกย่างนะคะเนี่ยเนื้อปลาดุกย่างนะคะ เนื้อปลาดุกย่างเนาะ เอ่อพี่นาก็มีน้องทำให้กินเนาะพี่นาไม่ได้ทำเองนะอ่ามีแม่ครัวประจำตัวเนาะ อ่าอยากกินอะไรก็สั่งเขาเนี่ยเนาะ ก็ก็ไปเก็บในไร่ในสวนเรานี่เองนะปลาร้าพี่นาไม่ได้ทำเองหรอกค่ะอ่าซื้อปลาร้าเขาแล้วก็เอามาแจ่วเองนะคะ จ้ะ จ้า มาทานข้าวกับพี่นานะคะ พี่ๆน้องๆเนาะหิวไหมอ่ะ อ่าเรียกน้ำย่อยไหมนะอาหารบ้านๆนะนี่เลยนะอาหารเช้าของพี่นาบ้านสวนฟาร์มเนาะจะเป็นอะไรแบบนี้นะไม่ใช่ว่ามีอาหารเช้าอะไรที่แบบว่า เลิศหรูนะนี่เลยมื้อหนักๆแบบนี้เลยนะจ้ามาทานด้วยกันค่ะ ข้าวพี่นาขอแค่นี้พอนะเออพี่นาขอกินกินผักกินอ่าไข่เสริมเข้าไปนะข้าวไม่ต้องมากนะคะ จ้า ทานด้วยกันนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะมีความสุขทุกวันมีความสุข อ่า ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะและพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะแมงวันมาแล้วได้กลิ่นปลาร้าเนาะ สวัสดีค่ะ